ในส่วนของ น้ำราดนะคะ ก็จะเป็นกะทิค่ะ ใบเตย แล้วก็จะมีเกลือค่ะ วัตถุดิบหลักของเราอะค่ะ ก็จะเป็นมันนะคะ วันนี้เราจะปอกมาแล้วนะคะ อันนี้เราจะใช้เป็นมันสีม่วงอะค่ะ ระหว่างที่เราทำมันนะคะ เราก็จะต้องมาตั้งไฟก่อนนะคะ เพื่อที่แบบว่าเวลามันจะได้แบบไปในพร้อมๆกันนะคะ ก็ เปิดไฟให้สุดเลยค่ะ ระหว่างนี้อะค่ะ เราก็จะมาทำมันนะคะทำไมเราถึงต้องทำอะค่ะ ก็คือพอเวลาเราเอาไปนึ่งแล้วอะค่ะ ระยะเวลาในการนึ่งอะค่ะ ก็จะได้แบบเร็วขึ้นนะคะ อันนี้เป็นมันสีม่วง เราก็ หั่นให้เล็กลง ก็จะ ค่ะ ก็มันที่เราสับไว้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เราก็จะเอามาใส่ใน ซึ้งนึ่งของเรานะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ วิธีการนึ่งมันของเรานะคะ ก็ใส่น้ำไปอะค่ะ ก็จะเป็นซึ้งนึ่งของเรานะคะ ก็ใส่น้ำไป แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวซึ้ง ก็วางไปเลยอะค่ะ ใช่ ค่ะ ระหว่างที่เรารอมันของเราที่ยังไม่สุกนะคะ เราก็จะมาทำ น้ำก็คือน้ำปรุงรสนั่นแหละ ให้แบบว่ามันเรามีรสชาติที่แบบอร่อยขึ้นนะคะ ก็จะมีส่วนผสมอะค่ะ ก็จะมีกะทิค่ะ เราก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นใบเตยอะค่ะ ใส่เพื่อเพิ่มความหอมอะค่ะ น้ำตาลทรายแดงอะค่ะ น้ำตาลทรายแดงวันนี้นะคะ กะทิ1กล่องอะค่ะ250 ml นะคะ เราใช้น้ำตาลทรายแดงค่ะ อยู่ที่200 ml ค่ะ เกลือก็เล็กน้อยประมาณสักแบบ เศษ1/4ช้อนชานะคะ ได้ เรามาดูขั้นตอนการทำนะคะ ค่ะ เราก็เทกะทิที่เราเตรียมไว้นะคะ ประมาณ250 ml อะค่ะ เทไปทั้งหมดเลยอะค่ะ1กล่องเลยนะคะ ใช้ไฟเบาที่สุดเลยนะคะ ค่ะ เราก็ใส่น้ำตาลทรายอะค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ เราก็เติมน้ำตาลทรายแดงนะคะ ที่ปริมาณ200 ml ใส่ลงไปเลยค่ะ ใช่ ระหว่างนี้เราก็คนนะคะอันนี้เราก็ใส่ใบเตยลงไปเลยค่ะ ใช้ไฟเบาสุดเลยนะคะ คนลงไปเลยค่ะ คนจนแบบว่า กะทิของเราอะค่ะข้นๆหนืดๆเหมือนนมข้นหวานเลยนะคะ ถ้าดูว่าน้ำตาลละลายแล้วนะคะ ก็เติมเกลือไปเลยค่ะ ได้เหรอคะ ก็มันก็จะแบบว่า อย่างแรกเลยค่ะ เดือด ต้องรอให้เดือดก่อน เดือดเสร็จใช่ไหม มันก็จะแบบว่า มันก็จะเหนียวๆกว่านี้อีกหน่อยอะใช้แบบ ความรู้สึกค่ะ ความรู้สึก หรือว่าจะบอกว่า เอ๊ะ อยากได้แค่ไหนก็เอาตอนนั้นแหละ ยังไม่เดือด แต่คือเราทำอาหารนะ คือถ้าอะไรที่มันสมควรสุก มันก็ต้องสุก ถ้าอะไรที่มันแบบว่ากินแบบว่าไม่สุกได้ ก็อันนั้นก็คือไม่สุกได้ เนี่ยค่ะ ก็คนคนคนไป ค่ะ นี่ อันนี้ของเราก็จะเป็นใบเตยที่เราใส่ไป เพื่อแบบ ให้มันจะแบบว่ามีความหอม หอมหอมหอม เบาไฟหน่อยอะค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำราดของมันของเรานะคะ น้ำราดมันทิพย์ของเราค่ะ อันนี้เช็คความสุกของมันเรานะคะ เห็นไหมคะ หน้าตาเริ่มแบบ เปลี่ยนจากเมื่อกี้แล้วก็คือดูสีสันสดใสขึ้นนะคะ แต่ก็คือยังใช้ไม่ได้ค่ะ ก็ต้องนึ่งอีกสัก10นาที ค่ะ ตอนนี้นะคะ มันเราก็สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยอะค่ะ ใช่ ก็วิธีเช็คค่ะว่าแบบ เอ๊ะ มันสุกไม่สุกเนาะ ก็นี่ทิ่มลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็คือสุกแล้ว นี่เห็นไหมคะ นี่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  อันนี้สุกแล้วค่ะ ก็ปิดไฟค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราก็จะเอามันที่เรานึ่งเนี่ยค่ะ มาเทใส่ ถาดที่เราเตรียมไว้ นี่ คือจริงๆแล้วอะค่ะ ก็คือเราจะต้องแบบว่าเราจะแบบต้องบี้เขาอะค่ะ ทำให้เขาแบบมีความละเอียดขึ้น ก็โดยใช้อย่างนี้อะค่ะ ถ้าเราแบบว่าทำตอนที่เขาร้อนๆแล้วอะ มันก็เหมือนแบบ มันก็จะทำง่าย เพราะแบบมันก็จะมีความนิ่มในตัวของเขานะคะ ถ้าเราปล่อยให้เย็นอะ มันก็จะแบบว่าทำให้เราเปลืองแรงมากขึ้นนะคะ ก็อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกของแต่ละบุคคลนะคะ ว่าแบบ เอ๊ะ ฉันทนร้อนได้ประมาณนี้ หรือฉันแบบสะดวกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เราก็จะค่อยๆทำไปนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็บดมันทิพย์ของเราอะค่ะ เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ส่วนผสมกันนะคะ อันนี้ค่ะเป็นซอสอะค่ะ ที่เราเตรียมเอาไว้ นะคะ เราก็จะ ค่อยๆใส่ไป นี่เห็นไหมคะ ก็จะแบบ หนืดๆหน่อย ก็ใส่ไปเลยค่ะ นี่ ใส่ไปเพื่อให้มันทิพย์ของเราค่ะ มีรสชาติที่เข้มข้นขึ้นนะคะ อันนี้ใส่ไปเลยอะค่ะ นี่ ค่ะ ก็จะได้แบบมีความหอม แล้วก็ หวานมันนะคะ แต่ไม่ได้หวานมันมากนะคะ ก็จะทำให้แบบรสชาติมันทิพย์ของเราค่ะ ทานอร่อยยิ่งขึ้น โอเคค่ะ ขอชิมหน่อยนะ ก็อันนี้จะเป็นส่วนที่เราผสมไว้แล้วนะคะ ก็ใช้ประมาณสัก แค่นี้อะค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ ก็ แล้วก็ ทำให้กลมๆ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้ก็1เสิร์ฟของเราค่ะ จะมีทั้งหมด6ลูกนะคะ อันนี้ก็เตาพร้อมค่ะ เปิดไปเลย เราก็เอามันทิพย์ของเราค่ะ ใส่ลงไป จริงๆแล้วอ่ะก็คือมันทิพย์ของเราอ่ะ มันสุกพร้อมทานแล้วแหละ ทำไมเราถึงต้องแบบเอามาอบอีกเพื่อให้มันแบบว่ามันมี ความร้อนอุ่นๆอะไรอย่างเงี้ย พอเวลาทานแล้วมันจะได้อร่อยขึ้น
ปิด
ปิด ค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูหน้าตานะคะ ตอนที่มันสุกพร้อมเสิร์ฟแล้วกันนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ
แป๊บนึงเสร็จแล้ว
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มันทิพย์ของเรานะคะ พร้อมทานนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ ตอนนี้มันกำลังร้อนมากเลยอะค่ะ เราก็ ต้องแบบ นี่นะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ คือมันเพิ่งออกจากเตาอะค่ะ มันก็จะแบบค่อนข้างร้อนนะคะ เราก็จะต้องแบบ กินคำน้อยๆ รสชาติอร่อยเลยอะค่ะ ไม่ได้หวานมากค่ะ ก็จะแบบว่ามีกลิ่นใบเตยผสมอยู่ด้วยอะค่ะ อันนี้ที่เราใช้อะค่ะ ก็จะเป็นกะทิอบควันเทียนนะคะ ก็จะแบบฟุ้งๆหอมๆหน่อยนะคะ นี่มันก็จะแบบ เนื้อแบบไม่ได้ละเอียดมากค่ะ ก็จะแบบหยาบๆหน้าตา คือทานไปแล้วก็จะแบบว่าเหมือนแบบได้เคี้ยวอะไรด้วย อร่อยอะค่ะ กรอบนอกนุ่มในอะค่ะ นี่ก็จะประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้นะคะ
ร้อน
<sighs>
คือนะอย่ากลืนนะแต่มันไส้ลวก
<laughs>
อย่ากลืนนะเดี๋ยวไส้มันลวก
มันเหมือนแบบ ข้างนอกมันไม่ร้อนเว้ย มันร้อนข้างใน มันคือเตาอบใช่ไหม จุกจากข้างในเข้าออกข้างนอก อร่อยอะค่ะ ใช่